กินอาหารกับ NPC ดียังไงครับ คือถ้าคุณเล่นไปถึง end game แล้วนะครับ แล้วเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีช่วงที่ NPC อ่ะมันจะให้เรียกเราเข้าไปคุย แล้วก็เขาจะเลี้ยงอาหารเรา แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นการเปิด อีเวนต์สุ่มที่จะมี NPC ต้องการเลี้ยงอาหารเรา แล้วมันดียังไงครับ ตรงเนี้ยอย่าพลาดนะครับผม คือเมื่อคุณ มี NPC ให้ไปคุยโดย เล่นถึง end game แล้วมี NPC ให้ไปคุยแล้วก็มันเลี้ยงอาหารเราแล้วเนี่ย หลังจากนั้นน่ะถ้าคุณเล่นๆไปอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับผมเหลืองๆเนี่ย แล้วก็ถ้าสังเกตทางขวาบนเนี่ยมันจะเขียนว่ายาไซ would like to offer a meal ก็คือชื่อ NPC บอกว่า would like to offer a meal คืออยากจะเลี้ยงอาหารนะครับ เมื่อเรากดเข้าไป warp ไปที่ map นั้นนะครับ แล้วก็ตามหา NPC อ่ะ ซึ่ง map เนี้ยมันจะอยู่ที่หมู่บ้านนี้ เราก็สามารถที่จะไปหา NPC คนที่จะเลี้ยงอาหารเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดูนะครับ แล้วก็ตามหานะครับว่าเขาอยู่ไหนนะครับ มันน่าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละนะส่วนไหนของหมู่บ้านนะครับ ก็ตามหาอีกทีนึงนะ นี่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 อยู่นี่นะมี invitation นี่นะครับ แล้วก็ปักหมุดไปแล้วก็ ให้ monster พาไปก็ได้ถ้าขี้เกียจเดินนะครับ มันอยู่นี่นะครับ นี่ยาไซ invitation พอคุณกดกากบาทไปนะครับเออเขาก็จะบอกว่ากินอาหารกันไหมเนี่ย ข้อดีของมันคือหนึ่ง อาหารเนี่ยมันจะอยู่ นานนะครับ ปกติคุณกินอาหารนะมันจะอยู่ครึ่งชั่วโมงถึง50นาทีนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่60นาที อีกตัวหนึ่งอ่ะ NPC บางตัวอาจจะ120นาที อย่างตัวผู้หญิงที่มันเป็นตัวแรกที่มันเชิญคุณไปกินอ่ะ รู้สึกว่าจะ120นาทีก็คือ2ชั่วโมง คือคุณล่ากันยาวๆ โดยไม่ต้องมานั่งพะวงว่าอาหารมันจะหมดนะครับ แล้วก็จะดูว่า แล้วก็ให้ดูว่า status ต่างๆ คือบวกดีมากนะครับ defense บวก10 กันธาตุบวก10 attack บวก5นะเลือด stamina บวกเต็มที่ ซึ่งถ้าคุณไปกินเองเนี่ย บางทีเราจะเอา attack ก็จะไม่ได้ defense เอา defense ไม่ได้ attack อะไรแบบนี้ อันนี้คือได้ทุกอย่างนะครับ นอกจากนี้คือ เราได้ food skill ด้วยนะครับ food skill 3อันเนี่ย มันเสียดายมันกดเข้าไปดูไม่ได้ food skill 3อันน่ะคือดีมากนะ Lucky Meal คือ ผมเข้าใจว่ามันจะได้drop ของจาก monster ตอนไปล่ามากขึ้นนะครับ บางครั้งเราจะได้แบบล่าเออแล่ monster ได้บ่อยขึ้น ตอนที่คุณปราบ monster เสร็จล่าเสร็จคุณแล่ได้บ่อยขึ้นก็มีนะ เป็น food skill นะครับ skill ของอาหารนะ แล้วมันจะอยู่ตลอด 60 นาทีนะ อย่าลืมนะ คุณได้ยาวๆ ถ้ามัน 120 นาที คุณก็ได้ตั้ง 2 ชั่วโมง คือ คุณรีบปั่น quest ล่ามอนแล้วคุณก็ได้ของเพียบเลยนะครับ ส่วนไอ้ Lucky Meal เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ drop เยอะขึ้น นะครับ Insurance Meal เนี่ยผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นการแบบคุณตายได้เพิ่มขึ้นอ่ะ แบบตายตายแล้วไม่เสียโควต้าอะไรทำนองเนี้ยนะ เพราะว่าภาคที่แล้วมันเป็นอย่างนั้น ภาคนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง ปกติคุณไปล่าตัวโหดๆอ่ะตาย3ครั้ง fail อะไรอย่างนี้ ถ้าคุณมี Insurance Meal ก็คือคุณตายได้มากขึ้นนั่นเอง Defense Meal High นะครับ ก็คือมันจะมีโอกาส อันนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นโอกาสสุ่มนะน่าจะเป็นโอกาสสุ่มในการที่จะเวลาโดนโจมตีแล้วก็เราจะลดน้อยลงวงเล็บ high ก็คือระดับสูงนะครับคือมันคุ้มกว่าการไป กินหรือทำอาหารด้วยตัวเองมากๆดังนั้นถ้ามีโอกาสก็ อย่าลืม มากินนะครับและที่สำคัญคือคุณไม่เสียวัตถุดิบอาหารด้วยคือมันมีแต่ข้อดีอ่ะไม่เสียวัตถุดิบอาหารได้ buff ติดตัวมากขึ้นได้ skill ที่ดีมากๆอยู่นานขึ้นไม่มีอะไรจะเสียเลย เสียอย่างเดียวแค่คุณต้องคอยสังเกตแล้วก็ พยายามตามหา NPC ตัวนั้นแล้วก็แวะมาแล้วก็กด confirm ไปแบบนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันซึ่งกด skip ได้นะ กด skip ได้แต่นี่ก็คือผมก็ให้ดูเป็น background สวยๆงามๆไปก็แล้วกันว่า มันมีแอนิเมชันที่สวยๆให้ดูนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็คงจะมาชดเชยเชฟแมวนะครับผมดูดิได้เพียบเลยอะไรไม่รู้ 5-6 skill นะครับ พอเราอยากรู้ว่า skill อะไรผมไม่แน่ใจว่ามาเช็คตรงนี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูนะ ไม่ได้เว้ย เฮ้ยได้เมื่อกี้นี่เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ กดเข้าไปดูยังไงเนี่ย กดเข้าไปดูยังไงเดี๋ยวก่อนผมหาวิธีกดเข้าไปดูคือมันมี skill โชว์อยู่นะแต่ไม่รู้ว่ากดเข้าไปอ่านยังไงนะ ไม่ได้เหรอ หามีให้กดเข้าไปดูไหมอยากไปดูว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ Hunter Profile ก็ไม่ใช่ Mission Info Pet Equipment ดูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมพยายามหาก่อนว่า มันไปอ่าน ได้หรือเปล่านะ skill อาหาร ไม่ได้นะมันมี เป็นให้อ่านของชุดเท่านั้นแต่ของอาหารไม่เข้าไปอ่านไม่ได้ นะครับ แต่ในผมว่าในคอมอ่ะมันจะมีเมาส์ใช่ป่ะ ในคอมมันน่าจะเลื่อนเข้าไปอ่านได้นะครับแต่ว่า ตัวในเพย์เนี่ยมันเข้าไปอ่านไม่ได้นะครับเนี่ยมีตั้ง5 skill เมื่อกี้มันโชว์ว่ามันได้3 skill ใช่ป่ะแต่อันนี้คือ5 skill ท่านผู้ชม มี Lucky Meal Endurance Meal Defense Meal ไอ้ที่เราผมเดาๆเมื่อกี้ไปแล้วใช่ป่ะอีก2อันล่าง Rider Meal Rider Meal ผมเดาว่าน่าจะเป็นการขี่ monster ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ Fortune Hunter Meal อันนี้น่าจะเป็นแร่ได้มากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันเอาเป็นว่ามันมีแต่ดีกับดีอย่าลืมไปกินอาหารของ NPC ทุกครั้งเมื่อคุณ มีโอกาสกันแล้วกันนะครับโอเคไหมครับผม นี่คือ เป็น เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะครับไม่มีอะไรแต่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกคนนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะแต่ว่าต้องเล่นไปถึง end game ก่อนนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำ quest ส่ง quest เสริมผมไม่แน่ใจ วิธีปลดล็อกมันยัง
We should try not to get in their way.
ไงแต่ว่า มันจะมี NPC ผู้หญิงเรียกไปคุยแล้วพอคุยเสร็จมันก็จะ ให้กินอาหารก็คือเป็นการปลดล็อกระบบนี้แล้วและระบบนี้และไออาหารที่เชิญไปกินเนี่ยมันจะสุ่มขึ้นมาในแผนที่ก็คอยสังเกตหรือคอยดูแจ้งเตือนที่มันเขียนว่า offer a meal offer a meal นั่นแหละนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับอย่าลืมใครมาดูแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ว่ามาดูแล้วอยากจะได้ ทำผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปอีกนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ